อะไรกันมากกันหมาย <laughs> หลอดไฟมันคือติดหลอดเดียววะ ฮะ หลอดไฟคือติดหลอดเดียวเนาะ เฮ้ยพี่ อ๋อ รอโคมไฟอยู่
รอโคมไฟอยู่
โอ้ จะแม่นหลายอันหลายแนวนะเจ้าเด็กก็ได้
นี่นะครับโคมไฟครับ
เมื่อยนำเจ้าเด้บัดนี้
ไม่คือเฮือนงามแท้บัดนี้
ติดไฟแล้วได้แม่ ไฟเข้าแล้ว
อ๋อ งามแท้เนาะ คักขนาดเลย ไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่ง ยังไม่มานะคะ ผ้าม่านยังไม่มา
มา ไปงัดทำไมน่ะ หยิบลงไป ไม่ได้ทำอย่างนั้น
แก้ที่เรียบร้อยใช่ไหม โอ้ เพดานใส่เรียบร้อยนะคะ งามงามค่ะ งาม พัดลมหมุนอากาศเลยนะ
บ้านนะครับ มาถึงกันแล้วครับผม ไปทั้งวันนะครับ กลับมาก็โดนบ่นเหมือนเดิมนะครับ ไปมานำเดียวเสียงดังคือเดียว มาไปหมดมื้อ สวัสดีครับ
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไร
มาจากมา สวัสดีครับ นี่นะครับ ผมบ่ครับ <laughs> จักค่อยลมละเฮาเฮือนมีได้อยู่แม่ผู้ใหญ่เอ้ย ไปมานำเดียวหมดมื้อหมดเว็นนะครับ ฮันเด ฮันเด มันทาจมอยู่นั่นเด
อ้าว คนสวยมา
คนสวย
ช้อปปิ้งกัน 2 ต่อ 2 มิวไม่เกี่ยว เขาไปกับกิ๊ก
เดี๋ยวนี้ใจเอ็ม ใจเอ็ม เดี๋ยวนี้เริ่มเชื่อใจบ่ได้ ตั้งแต่ที่คิดมาได้จังใดก็ดีๆ ค่ะ สามีบอกว่าเฒ่า ขอไปทำบ้านอีกหลังนึงตั้งที่ได้ไหม เอานี่ เดี๋ยวโมจักมื้อนี่ช่างว่างกันลงมาเฮ็ดอีกแล้วเนี่ย
ครับ เขาไปช้อปปิ้ง 2 ต่อ 2 คุณอย่าโวยวายนะ อยู่นิ่ง
ๆ ไปทั้งวันต่างหาก
อยู่นิ่งๆ นะ อย่าโวยวายนะ
เดี๋ยวนี้นะจ่าเอ็ม เออาร์นี่ ตัวกันตลอด
ถึงไม้ถึงมือเลย
เออาร์ก็อก เออาร์ก็กอด เออ เออาร์ทั้งอกทั้งกอดเออเนี่ย โอ้ เริ่มไว้ใจบ่ได้แล้วค่ะแม่ผู้ใหญ่ ไว้ใจบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
เราไปช้อปปิ้งกัน อยู่นิ่งๆ อย่าโวยวาย
กลับมา กลับมาสภาพก็บ่ค่อยคือเก่าอะเนี่ย
โอ้ ไม่น่าไว้ใจเลยอะ ลูกชาย
ครับผม บ้านผมเสร็จแล้วนะครับ ไฟเข้าแล้วครับผม
โอ้ เหลือแต่ติดแอร์บัดนี้เนาะ
หาทางแล้วนะ หาทางแล้วนะนี่
ทาสีบ่ ทาสีอีก
นี่เดี๋ยวสิหาว่าลำเอียง จักหน่อยสิว่าลำเอียง
โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาติดให้แล้ว เห็นบ่ ข่อยบอกแล้วว่าโคมไฟสิมา เห็นบ่
โอ้ โคมไฟก็ได้เนาะ
เดี๋ยวจะหาว่าลำเอี ยังดูแลแต่บ้านนะ
เอาไว้ เสาอะไรครับ
ข้างก็ออกเลยใช่ไหมคะ
แม่นค่ะแม่นแม่น
ติดแล้วติดให้ครบเด้อพี่เน่งบอกนะ ติดแล้วติดให้ครบนะพี่เน่งบอกนะ
บอกว่าจะให้บ้านนั้นบ้านนี้กับอิจฉาจะต้องเอามาให้บ้านนี้ก่อน อันนี้เป็นการดูแลของ
ยังครับยัง
ของบ้าน
ต้องขึ้นบ้าน
พระยังไม่เข้าน้ำไฟ
ต้องขึ้นบ้านไหมต้อง
ข้าวน้ำยังไม่เข้านะครับ
นี่ตอนนี้มีไฟแล้วเหลือน้ำ
เดี๋ยวนะ
ห้องน้ำ ห้องน้ำเหลือห้องน้ำ
ไม่บ่ไม่ยังทำได้แก่
คิดมีหรือยังอ่างที่อยากจะได้นะ
อ๋อ อ่างยังไม่ได้นะครับ ไปขนต้นไม้ก่อนไปครับพวกผมช้อปปิ้งไม่แล้วจะไปขนครับ ไปครับคุณ
เจ้าตัวจังซี่
ต้นไม้ครับ
เจ้าตัวเป็นตามว่าได้อยู่ด้วยกันแหละ
ใคร ใครถ่ายคลิปแล้วนะครับ ผมอย่าลืมนะครับขนต้นไม้ลงช่วยด้วยนะครับ
มาบอกแม่ว่าต้นนี้เป็นต้นอะไรไปยก
ที่กันมา
ฮะ
ที่กันมากัน
อันนี้เป็นไอ้ไซออสเตรเลียสีชมพู แต่นี่ก็คือว่าเขาตัดแต่งแล้ว แต่อันนี้ยังไม่ตัดแต่งเห็นไหมมันจะมีสีชมพูนิดนึง
จะมีสีชมพูนะ
ใช่ใช่ มีสีชมพู
ออสเตรเลียสีชมพูค่ะใช่เวลาเขาได้แดดเยอะๆมันจะออกเป็นยอดสีชมพู
ใครเป็นสายจัดสวน
ครับผม อันนี้คือสวนหอมนะครับ ผมเอาไว้ไล่ยุงครับ
เหรอคะ
ครับผม
พ่อเขา
ว่าเจ้าขึ้นไปสวีทหวานแท้ ไปว่าสวนต้นไม้อยู่วะ
ไว้ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ ไปเดินห้างไปดูสวนต้นไม้ด้วย
ไม่ใช่อันนี้ของ
ไม่ขอแค่
อยู่ในรถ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 หัว
ขอแค่หัว
หัวก็ไม่มีอยู่ในรถอยู่ในรถอยู่ในรถ
เสียเดี่ยวนี่ครับ
ยังจะละลายเด้งเด้งเด้ง
ไปไล่สวนพากันไล่สวนขายของมันเครื่องรถมานำครับ ตอนนี้เบิร์ดแล้วครับเงินครับวางเสีย
เออเขาบอกว่าไลฟ์สดมามันไม่มีคนรับเนาะ
เออ
บัดนั้นบอกว่าเขาบอกเฮ็ดเวียกเนาะ
อย่างเดียวเลย
มีแต่บอกว่าเราไม่ทำเวียกได้ดีนี่น่ะ
เออ
ไปแล้ว
โอ้
เห็นบ่เห็นบ่
ไปแล้ว
เปลี่ยนไปไปบ่นี่เปลี่ยนไปไป
ขอโทษค่ะพี่ค่ะขอโทษนะคะ เดี๋ยวรีบแกะเชือกขนลงเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ออเดอร์รัว
โอ้ยออเดอร์ไลน์เลย
ต้นไทรเกาหลี หน้าเหมือนเกาหลีนะครับ
เกาหลีไทยออสเตรเลีย
ไทรออสเตรเลียนี่นะ
เป็นตระกูลเดียวกัน
มันคนละตระกูลนะ เพราะว่าอันนั้นตระกูลมียางอันนี้
ไส้คือกัน
แต่มีอีกอย่างหนึ่งเราไม่เปิดเผยนะ
ใช่ อะไร
เราประกอบแล้วเราค่อยเปิดเผยนะ
โอ้ครับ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 
ในกล่องครับ
ครับครับเรารู้กันสองคนเนาะ
เรารู้กันสองคนนะคะ
อันนั้นนั่นนั่นนั่นเมียค่อยสีล่มมาเด้อเดี๋ยวจะใส่รายงานเมียค่อยบ่ได้ได้ โอ้แข็งขันเนาะแข็งแรงเนาะเมียนี่ก็ได้ตะแรงมาวัดนวลให้ในเด้อทีแรกเด้อ
สัญญาจังซี่หนูได้ธรรมดาเลย
โอ้ยเนาะเมียก็ได้ เอาปีนขึ้นรถแล้วบัดนี้ โอ้มีลึก มีลึกขนาด โอ้แข็งแรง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 ขนาดเนาะ
ทำให้เด็กมันดู
โอ้ย อย่าเจ็บปวดเด้อที่รักเด้อ ตะแลงฮะ บ่ได้นอนให้ใด
นวดให้หน่อยแล้วตอนแลง
โอ้ หุ่นน่ะใส่กระโปรง
บ่ทันเลย จะไม่บ่ทันเลย
อย่าอายเด้อ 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 อย่าอายเด้อพี่จ่าเด้อ คนใส่กระโปรงหัน
ต้นนี้สวยมากเลยแล้ว
สวยค่ะ สวย สวย
ต้นละ 250 ถ้าไปซื้อเองนะครับ แต่เราใช้เส้นครับ
เส้นไหนอีกแล้ววันนี้
เหลือ 180
<laughs>
ต้นนี้หมด 180 เนี่ยครับ ขอบอกนะครับว่า ถ้าคุณไปซื้อเอง 250 อย่างต่ำครับ
เป็นกำแพงเลยเนาะ เป็นกำแพงในตัว
เดี๋ยวแม่ก็จะใช้ชิดไปซื้อนะ
ไม่ได้ครับ
จ่ายค่ารถให้พร้อมเด้อ
ครับ
คุณกี่เหรอ
แม่นครับ
ใครก็ซื้อไม่ได้ราคานี้
ใช้เส้นแล้วสั่น
ใครก็ซื้อราคานี้ไม่ได้นะครับ
เด็กสกลครับ
เพราะไซส์นี้ 250 อัพนะครับ ไม่งั้นก็ 300 นะครับ
เสร็จแล้วก็จะซื้อไปใส่นะ
ปลูกเสร็จแล้วโตเลยนะครับ
เอ้า มันคือผู้ดีขึ้นแต่บัดนี้
งามงามงาม
โอ้ ตายแล้ว
ไม่หยังครับผม
ยังคือเมากัน
ไม่หยังครับ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นหยัง ตกใจเบิด โอ้ยเนาะ มันตกใจ
เห็นแล้ว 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 เห็นแล้ว
ไปเอาเข้าบ้านเมฆมา
เท่า เท่า เธออย่าอยากได้นะ เธออย่าอยากได้นะ
ต้องอย่าอยากได้นะ
เออ
เพิ่นบอกว่า
ไม่ ไม่ ไม่
ถ้ามานำมันต้องเสียอีกเครื่องหนึ่งนะ
นั่นละ ค่อยบอกเจ้าอย่าซื้อ
ของพี่ชิดก็เหมือนของเรา
ไม่ ฉันบอกว่าอย่าซื้อไป เดี๋ยวน้องนิวก็อยากได้ ก็เลยว่า
ของพี่ชิดก็เหมือนของเราเว้ย เราไม่ซีเรียส บ่ซีเรียส บ่ซีเรียส
โอ้ ใส่เกาหลี ขอบคุณพี่อ้นนะครับ
ไหน
ขอบคุณพี่อ้นนะครับ ไหนเหรอ
ไหนพี่อ้น พี่อ้นคืออะไร ทำไมยัง
ไม่ทำคลิปอยู่ด้วยนี่ ขอบคุณพี่อ้นนะครับ ใส่ออสเตรเลียนะครับ เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องกาแฟกกอก ช่องคุณกิกาแฟกกอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ